สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ วันนี้จะมาแนะนำ harley davidson นะครับติดตั้งใส่กับตัวกันล้มตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้รุ่นใหม่ของทางร้านเลยนะครับ จะดูเต็ม สวยงามเลยนะครับ ระบบไฟที่บังโคลนก็ครบเลยไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ แล้วคันนี้พิเศษด้วยว่าคันนี้มีเกียร์ถอยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เกียร์ถอยของทางร้านจะเพิ่มใส่ตรง ล้อกันล้มนะครับจะไม่ได้ไปเชื่อมที่ ล้อของรถลูกค้านะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ ตอนเราจะถอยหลังเราก็จะดึงตัวเบรกมือขึ้นนะครับรถก็จะดับ แล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงที่แฮนด์นะครับตรงนี้ โอเค ฮาร์เลย์ตัวนี้ไม่มีเกียร์ถอยมานะครับ คันนี้มาเสริม โอเค แต่พอลูกค้าจะสตาร์ทรถลูกค้าต้องเอาเบรกมือลงก่อนนะครับโอเค เหยียบเบรกฮะ ไฟเบรกก็จะติดพร้อมกันเลย ไปเลี้ยว เลี้ยวขวา โอเค ลองขับถอยหลังขึ้นเนินขึ้น ถ้าเนินไม่ค่อยสูงมากนะครับก็ยังไหวอยู่นะครับตัวนี้แต่ถ้าเนินชันมากๆก็จะ ช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เพราะตอนปกติเราถอยเราจะไม่ถอยเยอะอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ แค่ถอยออกจากซองหรือว่าตอนจอดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผมร้านสุนามิสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ ถ้าสนใจรถพ่วงข้าง sidecar หรือว่าเป็นกันล้มนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็จะเป็น landing gear นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะครับ เบอร์ติดต่อ 0870854576 นะครับ ช่างตั้ม ID Line เป็นเบอร์ 0870854576 นะครับ โอเคครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ